อุสุโลมสูตร ว่าด้วย เปรตร่างมีขนเป็นลูกศรเพศชาย ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเวฬุวัน สถานที่ให้เหยื่อกระแต เขตกรุงราชคฤห์ สมัยนั้น ท่านพระลักขณะกับท่านพระมหาโมคคัลลานะ พักอยู่บนภูเขาคิชกูฏ ครั้นเวลาเช้า พระมหาโมคคัลลานะ ครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวร เข้าไปหาท่านพระลักขณะถึงที่อยู่ เชิญชวนว่า ท่านพระลักขณะมาเถิด พวกเราจะเข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ด้วยกัน ท่านพระลักขณะรับคำแล้ว ขณะที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะ กำลังลงจากภูเขาคิชกูฏถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ได้แสดงอาการแย้ม ลำดับนั้น ท่านพระลักขณะถามท่านพระมหาโมคคัลลานะว่า ท่านโมคคัลลานะ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการแย้ม ท่านลักขณะ ยังไม่ถึงเวลาตอบปัญหานี้ เมื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคจึงถามปัญหานี้เถิด ครั้งนั้น ท่านพระลักขณะและท่านพระมหาโมคคัลลานะ เที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ กลับจากบิณฑบาต หลังจากฉันภัตตาหารเสร็จ จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ครั้นแล้ว ท่านพระลักขณะได้กล่าวกับท่านพระมหาโมคคัลลานะว่า ท่านมหาโมคคัลลานะ เมื่อท่านลงจากภูเขาคิชกูฏในกรุงราชคฤห์นี้ ถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ได้แสดงอาการแย้ม อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการแย้ม ท่าน เมื่อกระผมลงจากภูเขาคิชกูฏ ได้เห็นอุสุโลมเปรต เปรตร่างมีขนเป็นลูกศรเพศชายลอยขึ้นสู่กลางอากาศ ขนลูกศรเหล่านั้นของมันหลุดลอยขึ้นไป แล้วกลับตกลงมาที่ร่างของมันเองจนมันร้องครวญคราง กระผมมีความรู้สึกว่า อัศจรรย์จริงหนอไม่เคยปรากฏที่มีสัตว์เช่นนี้มียักษ์เช่นนี้มีการได้อัตภาพเช่นนี้อยู่ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย สาวกทั้งหลาย ที่มีจักษุ มีญาณก็ยังมีอยู่ เพราะสาวกที่รู้ที่เห็นนี้เป็นพยานได้ เมื่อก่อนเราก็ได้เห็นอุสุโลมเปรตนั้น แต่ไม่พยากรณ์ เพราะการพยากรณ์นั้น จะไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ซ้ำจะเป็นทุกข์ยาวนานแก่ผู้ที่ไม่เชื่อเรา ภิกษุทั้งหลาย เปรตนั้นเคยเป็นเพชฌฆาตในกรุงราชคฤห์ เพราะผลกรรมนั้นจึงตกนรกหมกไหม้อยู่หลายปี หลายร้อยปี หลายพันปี หลายแสนปี แล้วได้มีอัตภาพเช่นนี้ เพราะเศษกรรมนั้นที่ยังเหลือ